อีกทีหนึ่งว่าเราจะมีเมียกี่คนเพราะนี่ก็ ตั้งใจอยากจะ ให้มีเมียครบทุกตำบล พอเลเวลปีนี้แค่นี้พอแค่มีครบทุกตำบลพอปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> มีไรดอมไหมคะมีขา ต้องเข้าไปต้องผ่านด่านสองด่านนะ คุณต้องเข้าไปในด้อมใน Facebook ก่อน ชื่อว่าบ้านครูแจ๋มพลอยไพลินในนั้นจะมีลิงก์ให้เข้าไปในด้อมที่เป็นไลน์ ซึ่งจะผ่านการคัดแล้วคัดอีกไม่ใช่ว่าเข้ามาได้เป็นเมียเลยนะเขามีกฎของเขานะไม่รู้เขาตั้งอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าคุณไม่ทำตามเขาก็ไม่ดึงคุณเข้านะ อันนี้บอกก่อน เพราะนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยดูไลฟ์ใครแล้วขำขนาดนี้ โอ้ พี่ชันกดนี่มา อ่ะก็ต้องยอมรับแล้วปะ โอ้ย
เฮ้ยมาจริง
ทำไมที่รักโทรมาคะ
ก็มีคนอยากคุยหลายคนไง
ใช่เหรออยากคุยหลาย